สวัสดีค่ะทุกคน กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับรายการสอยมารีวิว อี พี นี้นะคะ เราจะมาพลีชีพสั่งฟิกเกอร์ออนไลน์ที่ขึ้นสถานะเอาไว้ว่า กล่องเสียหาย กล่องบุบ กล่องฉีกขาดต่างๆนะคะ ซึ่งเจ้าสถานะพวกนี้เขาเอามาลดราคาอยู่นั่นเอง มันก็เลยทำให้เราจะต้องพลีชีพลองสั่งมาดูซะหน่อย และนี่ไม่ใช่การลองสั่งครั้งแรกนะคะ ถ้าใครเคยดู อี พี เก้า ที่ผ่านมา น้องๆจากเรื่องโคโนซุบะสองกล่องที่เราแกะโชว์ใน อี พี เก้า นะคะ เป็นสองกล่องแรกที่เราลองสั่งแบบสถานะกล่องเสียหายมานะคะ ซึ่งกล่องที่ได้มาก็เยินเอาเรื่องเลยแหละ แต่ว่าฟิกเกอร์ในกล่องอ่ะค่อนข้างสมบูรณ์เลยนะคะ แล้วก็เป็นของมือหนึ่งด้วย นี่ก็ได้ใจไงก็เลยลองพลีชีพอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งล็อตนี้ใหญ่มากนะคะ ประมาณ ยี่สิบ กว่ากล่องแน่มาแกะดูไปพร้อมๆกันนะคะทุกคน ว่ากล่องที่ได้มาจะเยินสุดขนาดไหน แล้วจะมีกล่องไหนที่ฟิกเกอร์ด้านในเสียหายบ้างหรือเปล่านะคะ ถ้าพร้อมแล้วเราก็ไปลุยกันเลย เปิดตัวกล่องแรกอย่างสวยงามตามสถานะที่ขึ้นโชว์เลยนะคะ กล่องบุบ กล่องเสียหาย กล่องฉีกขาด สภาพที่ได้มากล่องแรกเป็นแบบนี้นะคะ เป็นงานของฟูริล น้องแรมนะคะ เวอร์ชั่นของ The Nutcracker มาแกะดูน้องด้านในกันดีกว่าว่าบุบสลายหรือเปล่า นี่คือน้องแรมที่อยู่ด้านในนะคะ ดูเหมือนกับว่ายังเป็นของมือหนึ่งอยู่ ทาดา เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับน้องแรมกล่องแรก มาต่อกล่องต่อไปค่ะ น้องเนสโกะน้อยนะคะ เป็นงาน เอส พี เอ็ม Figure จากเซกานะคะ สภาพกล่องก็คือ ก็บุบนะ แต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมาก น้องก็ยังอยู่ในแพ็คสวยงามดีนะคะ ดูไม่ได้บุบสลายอะไรนะคะ แล้วก็ยังไม่เคยผ่านการแกะมาก่อน เรียบร้อยแล้วน้องเนสโกะน้อยนะคะ กล่องถัดมาคือน้องริมูรุงานเอสเพรสโตของบันเพรสโตนะคะ กล่องนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์เลยนะคะทุกคน กล่องแทบจะไม่มีรอยบุบเลยนะ แต่ว่าน้องมีรอยทะลุอยู่ตรงนี้ แต่ที่งงใจก็คือมันเป็นการทะลุออกมาจากด้านในอะทุกคน หรือเป็นฝีมือของริมูรุที่อยู่ด้านในกันนะ สภาพน้องด้านในนะคะ ก็ยังสวยงามอยู่ในแพ็คเหมือนเดิมน้องริมูรุงานดีสุดๆไปเลยทุกคน กล่องต่อไปเป็นน้องเอคิดนาหรือเอคิโดนานะคะ จาก ReZero เป็นงาน อี เอ็กซ์ คิว Figure สภาพกล่องนะคะ ก็มีรอยบุบเล็กน้อยซึ่งไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มาดูข้างในกันดีกว่า อันนี้น้องเป็นมือสองมานะคะ เพราะว่ามีรอยการตัดแล้ว เดี๋ยวเรามาดูสภาพกันว่าเป็นมือสองที่สภาพดีหรือเปล่า น้องมีรอยตำหนิที่ผมตรงนี้นิดนึงนะคะทุกคน นอกนั้นสภาพโดยรวมก็สมบูรณ์ดีนะคะ มีตำหนิเฉพาะตรงผมนิดนึงต่อมาค่ะ เป็นน้องเรมงานเดียวกับน้องแรมตัวแรกนะคะ The Nutcracker สภาพกล่องก็คือเหมือนพี่สาวเลยนะคะ สภาพกล่องของน้องก็คือเยินเหมือนกันเลย ไปทำอะไรกันมาลูก เรียบร้อยสวยงามมากเลยน้องเรมต่อไปเป็นคิวของน้องมิกุนะคะ ฮัตสึเนะมิกุ Winter Life สภาพกล่องก็คือค่อนข้างที่จะบุบเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ มาลุ้นน้องด้านในดีกว่าว่าจะเสียหายหรือเปล่า โอ้ย damage ความน่ารักแรงตั้งแต่อยู่ในแพ็คอะ โอ้ยใจบางเลยอะเปลี่ยน feel มาดู figure ผู้ชายกันบ้างดีกว่านะคะ โกจิต้าจาก Dragon Ball Super Broly นะคะ รุ่นนี้มีผมทั้งหมด สาม สี ตามนี้นะคะ กล่องนี้เป็นผมสีดำเวอร์ชั่น สาม สภาพกล่อง ก็คือบุบแหละแล้วกล่องนี้นะคะ สติกเกอร์แมวทองหายไปไหน แต่อย่างน้อยก็ยังมั่นใจได้ว่าเป็นของแท้จากญี่ปุ่นเนาะ มาดูข้างในดีกว่า ถ้าเปิดมาข้างในเป็นของปลอมนี่ฮาเลยนะ สภาพของด้านในก็ยังสมบูรณ์อยู่ในแพ็คนะคะ งานค่อนข้างดีเลยนะคะทุกคน แล้วก็น้ำหนักตัวเยอะมาก ปัญหาอยู่ที่ค่าขนส่งอะเนาะ ถ้าน้ำหนักตัวเยอะๆ สลับกลับมาที่น้องมิกุน่ารักมุ้งมิ้งอีกที งานนี้เป็นเวอร์ชั่น Winter Image นะคะ เป็นของไตโตะ สภาพกล่อง เท่าที่เห็นคือบุบแค่เล็กน้อยนะคะ อือหือ damage ความน่ารักก็ทะลุแพ็คมาอีกแล้ว น้องน่ารักมากทุกคน กล่องถัดไปมาจากเรื่อง Toy Story ค่ะ นายอำเภอวูดดี้ อันนี้เป็นงาน Toy Story Premium Figure นะคะ สภาพกล่องก็ บุบแหละแต่บุบนิดเดียว แต่ก็กล่องก็ค่อนข้างเก่านิดๆนะคะ ตัวสูงอยู่นะ ท่านนายอำเภอดูดีมาก มาต่อกับน้องเรือรบกันไตคอลเลกชันนะคะ กล่องนี้ค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็เหมือนกล่องเคยเปิดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูสภาพ figure ด้านในกัน น้องก็ยังอยู่ในแพ็คแบบนี้นะคะ แล้วก็เทปตรงนี้ก็ยังไม่เคยถูกกรีดออกนะคะ คาดว่าน่าจะยังไม่เคยแกะออกมา เดี๋ยวเราลองมาประกอบกันดีกว่า ฐานจะสูงอลังไปไหนก่อน เรือรบน้องน่ารักมากเลยนะคะ สามารถขยับได้ด้วย ทั้งสองด้านเลย น่ารัก ทุกคนคะ ใน part แรกนี้ก็ขออนุญาตแกะเฉพาะ สิบ กล่องนี้ก่อนนะคะ ในลังด้านหลังนั้นยังมีอีกเยอะมากเลยค่ะทุกคน และเดี๋ยว part สองเรามาลุ้นกันต่อว่าเราจะได้ figure ตัวไหนสภาพกล่องเป็นยังไง แล้วก็ figure ด้านในสภาพยังดีอยู่ไหม และที่สำคัญคือถ้าแกะครบทุกตัวแล้วเราก็เปิดราคารวมทีเดียวเลยว่าแต่ละตัวราคาเท่าไหร่นะคะ วันนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ รักษาทั้งสุขภาพกายและก็ใจกันด้วย แล้วมาเจอกันใหม่ใน อี พี สิบ part สอง เร็วๆนี้นะคะ วันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบาย